สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง Memory Dream Fun นะครับ วันนี้เราจะมาทำการ UNBOXING อัลบั้มใหม่กันอีกแล้วนะครับ อัลบั้มนี้จะมีชื่อว่า Else Up นะฮะ Else Up นะฮะ เป็น เซเว่น plus Up นะฮะ เป็นมินิอัลบั้มแรกของวง Else Up นั่นเองนะครับ Else Up นะก็จะเป็นอ่ารายการ Survival นะครับ Queendom Puzzle สำหรับนักร้องที่เข้ามาประกวดนะครับ เขาก็จะเอาคนดังๆที่เป็นนักร้องเนี่ยมาแข่งประกวดกันนะครับ เพื่อฟอร์มวงใหม่นะครับ มีเจ็ดท่านนะฮะ แล้วก็สุดท้ายแล้วเนี่ยได้สิ้นสุดได้รับผู้ชนะมาแล้วเจ็ดคนนะครับ ก็จะมีชื่อตามนี้เลยนะครับ นั่นก็คือ เค เยอึน ยอรึม ยอนฮี นานะ และก็ฮวีซอยูกินะครับ อันนี้ก็จะเป็นอัลบั้มที่เขาทำออกมา pre ไปนานแล้วนะฮะ มันเพิ่งมาส่งพร้อมกันกับแคปเลอร์ล่าสุดนะครับ ก็เลยจะเอามารีวิวให้เพื่อนๆชมกันนะครับ อันนี้จะเป็นลักษณะเหมือนกับอ่าของวง Kiss of Life นะฮะ ก็จะเป็นนิตยสารนะครับ กับ ซี แอล ซี ที่เคย น่าจะเคยเปิดให้ดูแล้วมั้ง มันจะเป็นเหมือนกับนิตยสารแบบนี้นะครับ ข้างๆเขียนว่า Else Up แล้วมันก็จะมีเหมือนกับรูปพัซเซิลอยู่ตรงนี้นะครับ ข้างหลังก็จะมีบอกว่ามีทั้งหมดห้าเพลงนะ ค่อนข้างน้อยนะ ราคาแพงแต่ว่าน้อยนะครับ Die for You Chicky นะครับ Undercover High Away Cloud ไนน์ นะครับ Chicky ก็จะเป็นเพลงไตเติ้ลนั่นเอง นี่ก็จะเป็นสัญลักษณ์ที่เราคุ้นเคยกันดีนะครับ ไม่พูดพร่ำทำเพลง เราไปเปิดดูกันดีกว่าข้างในมีอะไรแถมให้เราบ้างนะครับ เปิดมาหน้าแรกนะครับ เราก็จะเจอกับการ์ดที่เขาให้มานะครับ อันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นตัวการ์ดสุ่มหรือเปล่านะครับ ก็มีน้องนานะ อ่า น่าจะเป็นการ์ดสุ่มแหละ สามใบนะฮะ น้องนานะ ด้านหลังมีตาสัญลักษณ์แบบนี้นะฮะ ส่วนมากจะเป็นการ์ดสุ่ม ยอรึม ยอนฮี นะครับ คู่กัน เออ เป็นแบบการ์ดที่มีสองคนนะ ก็คุ้มอยู่ แล้วก็เยอึน อันนี้ผมก็เชียร์เยอึนอยู่นะ เพราะว่าเคยเป็นแฟนคลับ ซี แอล ซี มาก่อนนะครับ มีการ์ดสุ่มไปแล้วสามใบนะครับ น่าจะมีการ์ดรวมอีกอ่ะ คิดว่านะครับ อ่า ไหลมาพอดีเลยนะฮะ เป็นเทน้ำเทท่าเลยนะ ก่อนจะไปดูสมุดเรามาดูของแถมที่เขาแถมกันมาก็แล้วกันนะครับ เป็นรูปภาพโปสการ์ดนะครับ เป็นรูปของยูกินะครับ จากวง Purple Kiss นะฮะ ก็ด้านหลังเป็นโปสการ์ด ใครสะสมโปสการ์ดอยู่ก็ เป็นทางเลือกหนึ่งในการสะสมนะครับ ก็จะได้การ์ดสุ่ม อันนี้น่าจะเป็นการ์ดสุ่มของแท้ละมั้ง เพราะว่าได้ยูกิมาเหมือนกันนะครับ กับการ์ดอันนั้นนะฮะ แล้วก็น่าจะเป็นครบคนนะฮะ อันนี้ก็ มีใครบ้าง ผมไม่แน่ใจนะ เพราะว่า การ์ดมันทำมาแบบไหน น้องฮวีซอนะครับ จากวงไฮคีก็น่ารักอยู่ หันหลังมา อ้าว มันเป็นพิมพ์สองด้านนะ ไม่รู้ว่าทาง ค่ายเขาทำเองหรือว่าเขาทำมาให้หรือเปล่า ไอ้ร้านที่ผมสั่งพรีนะ ก็มียูกิ มีฮวีซอนะครับ นานะ นี่ นานะก็น่ารักนะฮะ เค วงเลิฟลี่นะครับ นานะวงโวอะ ยอนฮี เยอึน อดีตวง ซี แอล ซี นะครับ แล้วยอรึม ยอรึมกับ รวมวงนะครับ เป็น Queendom Puzzle นั่นเองนะฮะ ก็ ชื่อวงว่า Else Up นะครับ เราก็จะมี ในส่วนของโปสเตอร์มาให้ด้วย นี่ โปสเตอร์เป็นกระดาษอาร์ตมันแข็งๆประมาณหนึ่งอย่างดีนะ อาจจะไม่ได้แข็งมากอะ แต่ก็ รู้เลยว่ากระดาษคุณภาพกว่าไอ้อันที่แล้วที่ผมรีวิวไปอะ แต่ก็ เกลียดเหลือเกินในการพับๆมาแบบเนี้ย มันทำให้เวลาเปิดปิดเปิดปิดบ่อยๆเนี่ยกระดาษมันยุ่ยแล้วมันขาดนะฮะ มันจากที่สวยจากที่เออน่าเก็บน่าอะไรมันก็ แย่ไปหมดนะฮะ ละไว้ในฐานที่เข้าใจแล้วกันนะครับ เรามาดูโฟโต้บุ๊กกันดีกว่านะฮะว่ามี รูปภาพเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ด้านหน้าก็จะมีชื่อเพลงนะฮะ ข้างในเป็นสัญลักษณ์ Else Up นะฮะ จิ๊กซอว์ เปิดมาเจอเคจากเลิฟลี่กันก่อนเลยนะครับ ผมเลือกโทนสีมาเหมือนเช่นเคยนะครับ เหมือนแคปเลอร์ โทนสีน่ารักน่ารักนะฮะ ใสๆแบบเท่ๆดูจนเบื่อแล้ว ชุดดงชุดดำอะไรเงี้ย เอาแบบน่ารักบ้างนะฮะ ผมชอบ คอนเซ็ปต์น่ารักนะ เคนะฮะ สีชมพูจ๋ามาเลยนะครับ นี่ เคก็ออกหน้าหวานๆนิดนึงอยู่แล้วนะครับนี่ พอถ่ายแล้วก็ดูขึ้นอยู่นะครับ เยอึน เยอึนอันนี้จะดู fierce fierce เท่ๆหน่อยนะครับ มันก็มี เพลงที่เขาทำตัวน่ารักเหมือนกันนะ อย่าง Charisma นะ ไม่รู้ว่าใคร เคยได้ดู เอ็ม วี ไหม เวอร์ชันญี่ปุ่นของ ซี แอล ซี นะฮะ นี่ เยอึน มีชื่อให้ด้วย เยอึนตรงนี้นะฮะ นี่ เยอึน แลบลิ้นนิดนึงนะฮะ นี่ yoreum นะฮะ ผู้ชนะ จากรายการครั้งที่แล้วแล้วมาแข่งก็ชนะอีกนะฮะ อันนี้ก็ yoreum วง ดับเบิลยู เจ เอส เอ็น ชื่อภาษาอังกฤษว่า Cosmic Girl มั้ง แต่ว่าชื่อเกาหลีผมไม่แน่ใจนะจำไม่ได้แล้ว จำได้ว่าแต่ก่อนน้องเซลลี่อยู่กับเธอด้วยนะ นี่ yoreum ก็เป็นคนมีความสามารถนะครับ ต่อไปก็ yoen hee น้องที่ได้รับการโหวตที่แท้ทรูนะฮะ ไม่มี benefit อะไรเลย ได้รับการโหวตจากผู้ชมล้วนๆนะฮะ โหดมาก จนได้เดมานะฮะ yoen hee จากวง Rocket Punch นะฮะ น้องก็น่ารักอยู่นะ เอาจริงๆ นี่นะครับ น่าจะเป็นรุ่นน้องผมหมดเลยแหละ เรียกน้องไว้ก่อน เนี่ยยี่สิบกว่าๆผมสามสิบกว่านะ นี่ nana นะฮะ ชอบสุดในนี้แล้ว nana รอดูซีรีส์ที่เป็นนางเอกนะฮะ เอ้ย มีอะไรแทรกเข้ามาด้วย อ่ะ สติกเกอร์ สาวๆเขาก็ชอบสติกเกอร์กันนะ มีทุกอัลบั้ม ทั้ง Kep เลอร์ NewJeans อะไรเนี่ย ไม่รู้ก็เอาไปทำอะไร ไปแปะเปิดนะฮะ ก็ไม่ทำอะไรผมก็เก็บไว้นะฮะ สะสมไปเป็นของสะสมชนิดหนึ่งนะฮะ ในอนาคตเผื่อแยกวงก็ยังมีของชิ้นนี้อยู่นะครับนี่ hweseo ก็น่ารักนะ นี่ หูแมว เมียวเมียวนะฮะ เขาบอกว่าเป็นเจ้าแม่ intro นะฮะ นี่ ยูกิแรปเปอร์ของเรานะฮะ นี่ หน้าใสๆ น่ารักน่ารักเนี่ยดูไม่เหมาะกับแรปเปอร์เท่าไหร่เลยนะ ชาวญี่ปุ่นนะครับ ยูกิ น่ารักมากๆนะฮะ น่ารักทุกคนแหละ นี่ นี่นะครับแหม มีแค่ว่าเราติ่งใครมากกว่ากันแค่นั้น เลือกไม่ถูกเลยนะฮะ แต่ยืนหนึ่งก็น่าจะนานะนะครับ ใน วงวงนี้นะครับ นี่ กระต่ายยอนฮี แมวนานะ ฮวีซอ นะครับ ก็ Special Tank นู่นนี่นั่นนะฮะ เหมือนเคยๆ แล้วก็แผ่นเสียบอยู่ตรงนี้นะ เอาจริงๆเนี่ยซื้อมาสะสมอะไรเงี้ย ไม่เคยได้ฟัง เอาแผ่นไปเปิด เปิดใน YouTube อะไรเงี้ยเรื่อย แต่ว่าไม่ได้เคยเอาแผ่นเนี่ยไปเปิดไปอะไรเลย เครื่องเล่นมันก็ไม่ค่อยมีนะ คอมหลังๆก็ไม่ค่อยมีแผ่นใส่ซีดีให้ฟัง นอกจากจะเป็นเครื่องเล่นซีดีเท่านั้นนะครับ ก็ จบไปแล้วนะฮะกับการรีวิว วง EL7Z UP นะครับ ถ้าเกิดว่าใครชอบนะฮะ ก็ไปหาซื้อกันได้ จะชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ Memory Dream Fun ด้วยนะครับ สวัสดีครับ